สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะมาเติมน้ำหอมรถยนต์ น้ำหอมที่ใช้ผมก็ใช้2ตัว ตัวนี้ กับกลิ่นนี้ ผมจะใช้ยี่ห้อเนี้ย ผมใช้ในบ้านด้วยในห้องน้ำด้วย มาดูวิธีเติมกัน ขวดน้ำหอมนะครับ แบบเนี้ยที่มันอยู่ในรถอ่ะ อันนี้เราผมจะเติมกลิ่นส้มนะ เติมว่าเขย่ากระป๋องก่อน เขย่าเสร็จก็เอาหัวเนี่ย จี้เข้าไปเลย กดเบาๆ ไม่ให้มัน เขาเรียกอะไรอะ ลมมันออกเยอะครับ ให้น้ำมันออก เนี่ยที่แรกมันจะเป็นฟองเนี่ย เดี๋ยวพอฟองมันหายมันก็จะเป็นน้ำ แค่นี้ครับ เรียบร้อย เป็นน้ำไหม โอเค ครับ เติมเข้าไปแล้วมันก็จะเป็น แบบนี้ ฟองมันก็จะหายไป นะครับ แล้วผมก็จะมาเหน็บไว้อย่างเงี้ย ผมเติมประจำอ่ะ ผมไม่ค่อยซื้อใหม่หรอก ทำแบบเนี้ย ผมทำมา2 ปีแล้ว รู้สึกว่ามันโอเค สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ